วังสมบูรณ์สระแก้วครับ รองประธานเครือข่ายหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยคุณพัชระ ศตพรพงศ์นะครับเมื่อวานนี้นำพี่น้องประชาชน
ค่ะ
อดีตคนเสื้อแดงภาคตะวันออกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ปรับเปลี่ยนไปเป็นเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนภาคตะวันออกเมื่อวานนี้นะครับร่วมประชุมกันแล้วก็มีการแถลงจุดยืนด้วยนี่ที่เห็นอยู่นี่ครับ
ค่ะ
คุณพัชระนี่บอกว่า ปรึกษาหารือกันแล้วนะครับ เกี่ยวกับการรณรงค์ให้ความรู้เรื่องพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เรียกร้อง ให้กลุ่มผู้ไม่หวังดีจาบจ้วงจ้องล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์จงหยุดพฤติกรรมนั้นเสีย
อืม
พวกเรา ขอประกาศชัดณบัดนี้ ปฏิเสธการเข้าร่วมกิจกรรมของคณะราษฎร ในวันที่ 14 ตุลา แล้วก็เรียกร้องปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้ผู้ใดมาจาบจ้วงหรือล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่อดีตหมู่บ้านเสื้อแดงภาคตะวันออกนะฮะ
ค่ะ
8 จังหวัดครับ
อืม
อดีตหมู่บ้านเสื้อแดง8 จังหวัดภาคตะวันออกฮะ แถลงเลยเมื่อวานนี้นะครับ เราเห็นแล้วนะภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือ
ค่ะ
มาแล้วภาคใต้มาแล้ว
ค่ะ
อดีตหมู่บ้านเสื้อแดงอันนี้ภาคตะวันออกอีก8
ค่ะ
จังหวัดล่าสุดนะครับ ส่วนคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ใช่